อากาศเย็นเยือกจนขนลุก ทั้งที่เพิ่งจะบ่ายสาม แสงแดดส่องลอดใบไม้ลงมาไม่ถึงพื้นดิน กลิ่นดินชื้นๆ ปนกับกลิ่นอะไรบางอย่าง ที่บอกไม่ถูก มันเหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวเฉา ผสมกับกลิ่นคาวเลือดจางๆ เราเดินลัดเลาะไปตามทางเดินเล็กๆ มุ่งหน้าสู่น้ำตกเอราวัณชั้นที่สี่ เงียบ เงียบจนน่าขนลุก ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีเสียงแมลง มีแต่เสียงรองเท้าผ้าใบบนพื้นดินกับเสียงหายใจ พอถึงชั้นสี่ภาพที่เห็นตรงหน้าก็ทำเอาแทบหยุดหายใจ สายน้ำสีเขียวมรกตไหลบ่าลงมาจากผาหินสูงชัน ละอองน้ำฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ ผมยกมือขึ้นป้องหน้า มองลอดผ่านม่านน้ำที่สาดกระเซ็น แต่แล้วก็ต้องชะงัก ในม่านน้ำผมเห็น เงา เงาของผู้หญิงคนหนึ่ง รูปร่างบอบบางกำลังร่ายรำ ท่วงท่าอ่อนช้อย งดงาม แต่แววตากลับว่างเปล่า น่ากลัว ภาพนั้นอยู่แค่ชั่วพริบตาเดียว ก่อนที่ม่านน้ำจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ผมคิดว่าตัวเองตาฝาดไป ผมยกมือไหว้ขอพรตามธรรมเนียม ก่อนจะเผลอเอ่ยปากออกไป ขอให้เดินทางปลอดภัย เสียงตอบรับแผ่วเบา แทรกมากับเสียงน้ำตก ขอบคุณ ขนลุกซู่ ผมรีบหันหลังเดินออกมา ไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมอง